ก็ สิ่งที่สิ่งที่เราจะมาเรียนวันนี้ก็คือว่าก็เรียนรู้การการเข้า firewall เนาะว่าเราจะเข้า เราเรามี firewall วางตรงหน้าเนี่ย เราจะจัดการกับมันยังไง เราจะเข้าไป manage มันด้วยวิธีไหน แล้วก็ พอเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะ config policy ยังไง config routing แบบไหน เอ๊ะ ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะแบบว่าไม่อยากให้ user fix ไอ พี เนี่ย เราจะ ให้มันแจก ดี เอช ซี พี หรือแจก ไอ พี มาให้ user เนี่ย เราจะไปต้องไปเมนู ไปเมนูตรงไหน แล้วถ้าอยากจะ fix ไอ พี ให้กับ อย่างอย่างผู้บริหารเนาะชอบชอบมาว่าเอ้ยผมไม่อยากเปลี่ยน ไอ พี เรื่อยๆอ่ะอยาก fix ไอ พี เออเราจะ config ไอ พี ให้ผู้บริหารยังไงผ่าน firewall อย่างข้อที่เจ็ดเนี่ยจู่ๆเจ้านายเดินเข้ามาบอกว่าเฮ้ย เนี่ยคุณไอทีคุณไอทีเราเรามีเว็บเซิร์ฟเวอร์ข้างในนะ คือพนักงานข้างในอ่ะใช้ได้ แต่วันนี้อยากให้พนักงานที่อยู่ work from home อยู่ที่บ้านอ่ะเข้ามาใช้งานเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ได้ด้วย เราทำไงดี Virtual ไอ พี ตอบโจทย์ อย่างข้อแปดเนี่ยอย่าง วี แลน วี แลน คืออะไร เดี๋ยวพอถึงแลบ วี แลน เนี่ยเดี๋ยวผมไกด์ให้ เดี๋ยวผม ขอ step ยาวๆก่อนนะ อย่าง web filtering เนี่ยใช้วิธีบล็อกเว็บ เราอยากบล็อกเว็บไม่ให้ user เข้าเว็บ Facebook YouTube Line อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็บล็อกได้ ส่วนหน้าหน้าสิบเนี่ย Captive Portal Captive Portal คือหลาย ๆ คนเวลาเราเราเราไปล็อกอิน ที่ร้านกาแฟร้านโรงแรมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีหน้าจอ เด้งให้ใส่ username password ใช่ไหมครับ อันเนี้ยเรียกว่าหน้าจอ Captive Portal Fortinet ก็ Fortigate ก็ทำได้ เดี๋ยวเราไปดูว่า Fortigate ทำได้ ต้องไปที่เมนูไหน เอ่อคลิกแค่ไม่กี่ครั้งใช้งานได้ละ ส่วนข้อ สิบเอ็ดอ่ะ เหมือนผมจะพิมพ์หัวข้อผิด วี พี เอ็น Site to Site ก็คืออย่างที่ผมบอกครับเชื่อมแต่ละสาขาเข้าด้วยกัน ส่วนข้อผมน่าจะพิมพ์หัวข้อผิด เอ่อข้อ สิบสอง แล้วกันนะ เอส เอ็น แอล วี พี เอ็น คืออะไร ก็คือเวลาเราเรามีมันก็จะมีสองแบบก็คือผ่านเว็บ เราอยากก็ให้ ให้ให้พนักงานในบริษัทเราหรือลูกค้าเนี่ยครับ วี พี เอ็น เข้ามาในบริษัท ไม่อยากให้แบบใช้เซิร์ฟเวอร์ตรงๆ ต้อง วี พี เอ็น เข้ามาก่อน ก็ใช้ได้ทั้งผ่านเว็บ แล้วก็ผ่านลงลงโปรแกรมที่เครื่อง ที่เรียกว่า FortiClient FortiClient เนี่ยเดี๋ยวผมถ้า ผมจะเล่าประสบการณ์ให้ที่เจอให้ฟัง เพราะ บางทีเนี่ยโปรแกรมโปรแกรมที่ลงในเครื่องเนี่ย บางทีลงผิดเวอร์ชันนิดเดียวเนี่ยมีปัญหา เดี๋ยวผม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 จะมาไกด์ให้ว่าผมเจออะไรบ้าง ส่วนข้อ สิบสี่กับ สิบห้า เนี่ยคือการไปดูว่าโอเค firewall เรา เอ่อตอนเนี้ย ถ้าอยากดู log ไปดูตรงไหน ถ้าอยากดู System Log ไปดูยังไงว่าโอเค firewall เราเกิดอะไรขึ้นกับ firewall เราณตอนนี้ ส่วน ข้อตัวส่วน dashboard เนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะดูพวก license ซี พี ยู RAM Memory ว่าตอนนี้ใช้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะ โอเค อันนี้ อันนี้เป็นเป็น Certify สำหรับคนที่อยากสอบ Certify ของของ for for Fortigate เองว่า ถ้ามีความรู้แล้วอยากได้ cert สักใบหนึ่งเนี่ย Forti Fortigate มีอะไรบ้าง Fortigate ก็จะมีเลเวลตั้งแต่ หนึ่ง จนถึงถึง แปด สำหรับ N เขาเรียกว่าตัวย่อว่า เอ็น เอส อี นะ เอ็น เอส อี หนึ่ง สอง สาม เนี่ยเราสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บ Fortinet แล้วก็เข้าไปเรียน พอเรียนเสร็จเนี่ยเราก็ทำข้อสอบผ่านเว็บ ซึ่งข้อสอบมีไม่กี่ข้อ
ไม่ได้ประตู
ก็จะเป็นสรุปเนื้อหาของทั้งหมดแหละ ว่า เอ่อเราเรียนเรื่องไหนไปแล้วก็สอบ หนึ่ง สอง สามเนี่ยสอบผ่านเว็บ Fortinet ได้เลย แล้วก็จะได้ใบ cert มา ส่วนตั้งแต่ข้อ สี่ จนถึงข้อ เจ็ด เนี่ย อันเนี้ยเราต้องไปที่ศูนย์สอบ ศูนย์สอบของ Pearson Blue ที่ไหนก็ได้ แล้ว ก็ก็สอบ พอสอบเสร็จเราก็จะได้ใบใบใบ cert มาหนึ่งใบ ก็ จะ ได้เลขตามตามที่เราสอบ เช่น วันนี้เราไปสอบ เอ็น เอส ซี เอ็น เอส อี สี่ ถูกไหมครับ Network Security Expert ก็ก็จะมีก็จะต้องสอบ เกี่ยวกับเรื่อง Fortigate Firewall ส่วน เอส อี ห้า เนี่ยก็จะเป็นเรื่อง FortiAnalyzer ก็คือตัวตัวเก็บ log ส่วน FortiManager ก็จะเป็นตัวจัดการ Firewall จัดการอุปกรณ์ทั้งของ Fortinet ทั้งหมด ส่วน FortiSIEM เนี่ยเอาไว้เป็นเป็น log analyzer ส่วนสุดท้ายเนี่ย เอ็น เอส อี แปด นะครับ เอ็น เอส อี แปด ถ้าใครอยากสอบเนี่ย ก็จะมีสอบอยู่ สอง อย่างก็คือว่า ไปสอบข้อเขียนก่อน ข้อเขียนก็ประมาณ หกสิบ ข้อ สอบที่ ที่ศูนย์สอบทั่วไปได้ แล้วก็จะไปต้องไปสอบ พอสอบข้อเขียนเสร็จแล้วก็ไปลงทะเบียนสอบ lab lab เนี่ยจะใช้ระยะเวลานานกว่า lab ของยี่ห้ออื่น ยี่ห้ออื่นอาจจะใช้วันเดียว แปด ชั่วโมง แต่ว่าของ Fortinet จะใช้เวลา สอง วัน ก็บางคนก็อาจจะไปที่อเมริกาหรือศูนย์สอบของ Fortinet ใกล้ๆเรา พอสองวันเสร็จสอบผ่านก็ได้ใบ cert เอ็น เอส อี แปด คือสูงสุดของ Fortinet นะ โอเค อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น Quadrant Magic ที่แบบว่าตอนนี้ใครเป็นกลุ่มผู้นำบ้างเนาะให้ดูช่อง Leader ตอนนี้มันก็มี Palo Fortinet ก็จี้ตามมาแล้ว ก็มี Checkpoint อันนี้อยู่ในกลุ่มผู้นำอย่างเมื่อปีก่อนเนี่ย Cisco อยู่ในกลุ่มผู้นำแต่คือจากประสบการณ์ผมนะ มันก็มีข้อดีข้อเสียของแต่ละยี่ห้อแหละ ใช้งานยากง่ายราคาอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็ให้เอ่อเป็นข้อมูลเนาะ อันนี้คือ Product ของ Fortinet อันนี้ผมไปเร็วๆหน่อยนะ เพราะว่ามันเยอะมาก ที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือว่า Fortigate Fortigate ก็คือเป็น Firewall ส่วน FortiManager อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันมันมีเยอะมากเลยผมขอข้ามแล้วกันเพียงแต่ว่าเอามาเสนอให้รู้ว่ามัน Fortinet ไม่ได้มีแค่ Fortigate ที่เป็น Firewall อย่างเดียว มันมีอย่างอื่นด้วยอ่า Fortigate โอเค บางมันมัน Fortigate มันก็มีหลายรุ่นเนาะตั้งแต่ที่เป็น Virtual เป็น วี เอ็ม เอามาลงที่เครื่องแล้วก็ทำเป็น Firewall แล้วก็จะแบ่งเป็นเลเวลอยู่สี่เลเวลเรียกว่า entry level ถ้าถ้าถ้าจะจำง่ายๆก็คือว่าถ้าเลขสองหลัก เลขสองหลักเนี่ยเป็น entry level เป็น firewall ตัวเล็กๆ เหมาะสำหรับ เอส เอ็ม อี เอ่อผู้ใช้งานไม่เยอะมาก ทีนี้พอผู้ใช้งานเยอะเริ่มเยอะละ หลักร้อยคนขึ้นไป ก็อาจจะต้องขยับรุ่นมาเป็น mid range ก็คือเลขสามหลัก วิธีจำง่ายๆนะครับ เลขเลขสามหลักก็จะเป็น mid range ส่วนสี่หลักก็จะเป็น high end ละรุ่นแบบรองรับคนเยอะๆ อย่างกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งอย่างเงี้ย ก็จะโดยส่วนใหญ่แล้วผมก็จะเห็นว่าจะใช้รุ่น high end ละ เพราะว่า throughput เป็นค่อนข้างเยอะ ส่วนเป็นเอา Ultra นี่คือเท่าเท่าที่ประสบการณ์ผมนะ ผมผมเจอแค่ลูกค้ารายสองรายที่ที่ใช้ Ultra ส่วน Chassis เนี่ยยังไม่เคยเจอแต่ว่าเป็นรุ่นที่เป็นเหมือนเป็นเหมือน blade นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ขวามือสุดเนี่ย แปดสิบ เอฟ ก็ก็จะเป็นตัวเล็กหน่อย ขยับขึ้นมาก็เป็น หกร้อย อี สี่พันสี่ หกพันห้าร้อย แล้วก็ เจ็ดพันหกสิบ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ทีนี้วิธีการวิธีการดู firewall เนี่ย เราจะเลือกซื้อ firewall สักรุ่นหนึ่งเนี่ยเราจะเลือกดูที่ไหนถูกไหมครับ อย่างแรกเนี่ยให้ดูลิงก์ลิงก์ที่เราจะใช้ก่อน สมมติว่าเราจะออกอินเทอร์เน็ตอย่างเดียว ตอนนี้ลิงก์อินเทอร์เน็ตเราอาจจะประมาณหนึ่งกิกหนึ่งกิกคอมยุทนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเราบอกว่า เอ้ย อย่างนั้นเราก็ซื้อรุ่นไหนก็ได้สิ เพราะว่า firewall เนี่ย firewall throughput เนี่ย อย่างรุ่น สี่สิบ เอฟ ไม่ไม่แน่ใจว่าทุกคนเห็นเมาส์ผมไหม สี่สิบ เอฟ เนี่ย Throughput มันตั้งห้า gig นะ มันรองรับได้ เราอินเทอร์เน็ตตั้งหนึ่ง gig เหลือเฟือ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว เวลาเราซื้อ firewall มา เรามักจะไม่ให้มันทำงานแค่ firewall อย่างเดียว มันต้องมีเปิด web filtering เปิดแอนตี้ไวรัส เปิด ไอ พี เอส เปิดทุกสิ่งอย่าง ถูกไหมครับ เพราะว่าไหนๆก็ใช้แล้ว คือผมไม่ค่อยเห็นใครซื้อ firewall มาแล้วเป็น firewall อย่างเดียวอะเพราะว่ามันมันก็มันก็ผิดหลักของการซื้อ firewall เนาะ เพราะ firewall เราต้องการความเป็น security ของมันนะ ทีนี้ถามว่าเอ้แล้วแล้วผมจะซื้อรุ่นไหนอะได้ firewall มาตัวหนึ่งวิธีวิธีง่ายๆเลย ให้ไปดูตอนคุณเปิดสุดแล้วอะ throughput มันเหลือเท่าไหร่ ใน firewall แต่ละรุ่นนะ ให้ให้ไปดูอย่างตัวเนี้ย ให้ไปดูเลย Threat Protection เอาเปิดสุดเลยนะ เหลือหกร้อยถามว่าเมื่อกี้ firewall เราหนึ่งอ่าอินเทอร์เน็ตลิงก์เราหนึ่ง gig ใช่ไหมครับ ถ้าเราเปิดหมด throughput มันจะเหลือหกร้อยนั่นแสดงว่าเวลาเราใช้งานลิงก์อ่ะมันจะไม่ได้เต็มหนึ่ง gig เพราะ firewall throughput มันรับได้แค่หกร้อยถูกไหมครับ ฉะนั้นเราต้องขยับเป็นรุ่นไหนครับ ก็ต้องเป็นรุ่น ร้อย เอฟ ถูกไหมครับ เพราะว่า firewall throughput มัน เวลาเปิดเปิดทุกฟีเจอร์แล้วเนี่ย มันยังพอรองรับได้หนึ่ง gig แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันมันปิ่มเกินไปมันเราเราต้องขยับให้ให้ให้มากกว่านี้ อันนี้หมายถึงว่าเราใช้หนึ่ง gig เต็มๆนะครับ แต่ถ้าเราใช้แค่ร้อยเมกสองร้อยเมกอะไรประมาณเนี้ยสี่สิบ F ก็ก็เหลือเฟือแล้ว ก็พออยู่เพราะว่าเปิดสุดแล้วมันก็ยังได้หกร้อยเมก อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ budget ของเรานะ บางทีเวลาเราซื้อ firewall หลาย ๆ บริษัทมักจะเลือก budget เอามาเอาเอา budget มาตั้งต้นก่อนมี budget ให้สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นประมาณนี้แล้วได้ firewall รุ่นไหนก็ใช้ตามนั้น แต่ถ้าไปเจอบริษัทที่แบบว่า เท่าไหร่ก็ว่ากัน เอาประสิทธิภาพเป็นหลักอ่าอย่างนี้ก็ก็ดีไปคนคนเลือกซื้อ firewall หรือว่าคนไอทีอย่างเราก็เลือกง่าย ทีนี้ ผมอะไม่รู้ คือเจ้านายอะต้องการแบบว่า อยากได้ throughput ประมาณประมาณร้อยประมาณหกสิบเมกนะ แล้วอยากได้ได้ threat เอางี้ดีกว่า อ พอเปิด Next Gen แล้ว เจ้านายบอกว่าอยากได้สองกิก จะเลือกรุ่นไหนดี ทีนี้ กว่าที่เราจะไปค้นหาข้อมูลใช่ไหมครับมันนาน Fortinet เขาก็เลยทำเว็บ ตรงนี้ Product Compare มาให้ เราก็แค่ไปใส่ว่า โอเค เราอยากได้ throughput ตอนเปิด test เนี่ยเท่าไหร่ next เปิด next gen แล้วได้เท่าไหร่ เอส เอส แอล inspection เท่าไหร่ เอา current connection ประมาณไหน เอาตามสเปคที่แบบว่าตาม ที โอ อาร์ เลยเวลาเรา ลูกค้าเสนอมาใช่ไหมครับ เราก็มาเลือกจากตรงนี้เลย แล้ว Fortinet ก็จะเลือกให้เราว่า ที่เราเลือกมาเนี่ย เราต้องไปซื้อ Product ไหน ซึ่งค่อนข้างจะง่าย ในการเลือก Product แล้วเมื่อก่อนมันไม่มีแบบนี้ คือเราต้องไปหาข้อมูลเอง อ่าโอเค อันนี้ก็เป็น firewall feature firewall ทั่วๆไปเนาะเดี๋ยวนี้ firewall มันก็จะเป็น next gen หมดแล้วเนาะ ความสามารถ เหล่านี้เนี่ยค่อนข้าง จะมีครบถ้วนใน firewall โดยทั่วๆไป เออ ทีนี้อย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกได้ firewall มากองตรงหน้า เราจะทำยังไงกับมัน จะนั่งดูมันเฉยๆ หรือเราจะไปลุยละ อ่า โดยหลักๆแล้ว firewall ของ Forti Forti เดี๋ยวอย่าอย่าสับสนระหว่างชื่อ Fortinet กับ Fortigate นะครับ Fortigate เนี่ยเป็นชื่อของ firewall Fortinet เนี่ยคือชื่อบริษัทที่ผลิต โดยปกติแล้วเราได้ firewall มาตัวหนึ่ง มันมักจะมีพอร์ต WAN หนึ่ง WAN สอง มาให้เสมอ แล้วก็จากนั้นก็จะมีพอร์ตแลน ประมาณแปดพอร์ตเป็นอย่างต่ำ ทีนี้ทำไม Fortinet ใจดีให้ WAN สองพอร์ต มันมีฟีเจอร์หนึ่งชื่อว่า เอส ดี WAN ครับ เป็น Link Load Balance Fortinet ให้มาเลยโดยที่ไม่ต้องเสีย เสียค่าใช้จ่าย เดี๋ยวผมจะมาบอกว่า อันไหนที่ เวลาเราจะต่อ license อ่ะ เราจะต่อ license อะไรบ้าง อะไรที่ไม่ต้องต่อ Fortinet ให้มาฟรี เดี๋ยวเดี๋ยวในสไลด์ถัดไปเดี๋ยวผมผมมีบอก วิธีการเข้าก็คือว่าโดยปกติเนี่ย Fortinet จะเข้าได้สองวิธีคือ คุณเอาโน้ตบุ๊กมาเสียบโน้ตบุ๊กต่อเข้ากับพอร์ตพอร์ตที่หนึ่งถึงแปดพอร์ตไหนก็ได้ แล้ว Fortinet จะแจก ไอ พี มาให้ อีกอันนึงก็คือว่าเอาสายคอนโซล สายคอนโซลที่เรารู้จักกันมากก็จะเป็นหัวแบบนี้ครับ หัว ดี วี เก้า แปลงไปเป็นหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า เสียบกับอุปกรณ์เนาะ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว พี ซี ของเราหลังๆนี้ก็จะไม่มีพอร์ตพอร์ต serial แล้ว ก็ จำเป็นต้องไปไปหาสาย convert มาเป็น ยู เอส บี เสียบเข้ากับคอม แล้วก็เอาหัว อาร์ เจ สิบห้า เสียบเข้ากับ ตัว ตัว firewall ที่พอร์ต console พอร์ตนี้ นะ ทีนี้ ที่เห็นหลักๆผมก็จะเห็นแบบสายนี้เนาะ all in one ก็คือเป็นการรวมร่างของของสายคอนโซลสองสองเส้นเนี้ยเข้ามาเป็นหนึ่งเส้น ทีนี้หน้าอันนี้คือหน้า จี ยู ไอ ตอนที่เราเข้าไป config firewall เอ่อก็จะมีเมนู แต่ละเฟิร์มเฟิร์มแวร์แต่ละเวอร์ชัน มีเมนูก็จะไม่ต่างจากนี้ หลักๆก็จะมี Network System Policy Security Profile วี พี เอ็น User Log Monitor จะมีประมาณนี้เลยครับ ถามว่าอะไรที่เราต้องซื้อ license เวลาที่เราต้องต่อเห็นกรอบ license ไหมครับ ไอเนี้ยครับ แค่นี้ครับที่ต้องซื้อนอกนั้น Fortinet ให้ฟรี อันนี้ก็คือข้อดีของ Fortinet อย่างหนึ่งที่ ที่ค่อนข้างถูกใจผู้ใช้งาน เพราะว่า บางยี่ห้อบาง firewall บางยี่ห้อเนี่ย ฟีเจอร์บางอย่างหลาย ๆ อย่าง ต้องซื้อ วี พี เอ็น บางยี่ห้อให้มาแค่ ยี่สิบ user สิบห้า user เกินกว่านี้ต้องซื้อ แต่ Fortinet ไม่ต้องซื้อ สิ่งที่ซื้อก็คือสิ่งที่อยู่ในกรอบ license เนี่ยครับ ที่ต้องซื้อเพิ่ม อ่าทีนี้ หน้า ซี แอล ไอ หน้าตาแบบไหน ก็หน้าตาแบบนี้ครับ ก็คือเราอาจจะเข้าด้วย การ PuTTY เข้าไปที่พอร์ตคอนโซลหรือ PuTTY โดย เอส เอช หรือ Telnet เข้าไปที่ ตัว firewall ก็ทำได้เหมือนกัน หรือเราจะเข้าจากหน้า firewall เลย เนี่ยเข้าจากเมนูตรงนี้ครับเขาเรียกว่า ซี แอล ไอ Console อันนี้ก็คือการคอนโซลเข้าเข้า firewall ได้เหมือนกัน คือเข้าจากหน้าหน้าเว็บ จี ยู ไอ เลย อ่า อันนี้วิธีการเข้าก็คือว่าสมมติว่าเราจะต่อสายแลนเนาะเราก็เสียบสายแลนเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วก็ เสียบเข้าพอร์ตใดก็ได้หนึ่งหนึ่งแปดเราก็จะได้ ไอ พี มา หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ แล้วก็ รีโมทเข้าไปที่ ยู อาร์ แอล ตามนี้ครับ หนึ่งเก้าสองหนึ่งแปด อันนี้คือ default นะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุด หนึ่งจุดเก้าเก้า อันนี้ อันนี้คือ default ใช้ username admin password ไม่ต้องใส่ในครั้งแรก ก็คือเวอร์ชัน หกจุดศูนย์ ลงมาเนี่ย ไม่ require ให้ให้เปลี่ยน password แต่ถ้าหลังจาก หกจุดสอง ขึ้นไปแล้วเนี่ย เวลาคุณใส่ password เวลาคุณล็อกอินครั้งแรกเนี่ย มันจะเด้งหน้าจอให้ให้คุณเปลี่ยน password ของแอดมินเลย ไอ้หน้านี้ครับ คนที่จะไปสอบไปสอบ cert เอ็น เอส สี่ เนาะ เนี่ยหน้านี้ มันมีอยู่ในคำถามด้วย พอดีน้องที่บริษัทไปสอบก็ก็เจอหน้านี้อยู่ในคำถาม อ่าสิ่งเวลาเข้า firewall แล้วสิ่งที่คุณจะเปลี่ยน ต้องทำยังไงบ้าง เปลี่ยน password admin อันนี้คืออย่างแรก เปลี่ยนชื่อ firewall ถามว่าเปลี่ยนชื่อ firewall ถ้าเราไม่เปลี่ยนได้ไหม ก็ได้ครับ ถ้าถ้าเราไม่เปลี่ยนชื่อ firewall มันจะเอา มันเอา serial number เนี่ยมามาเป็นชื่อของ firewall ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยน ชื่อ firewall เพราะถ้าเกิดว่าเรามี firewall จำนวนมากเนี่ย เกิน สิบ ตัวขึ้นไปเนี่ย เราไม่สามารถรู้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลัง remote firewall ของที่ไหนอยู่ถูกไหมครับ ถ้าเราตั้งชื่อว่าโอเค นี่คือ firewall ของรังสิต firewall ลำลูกกาอาจจะตั้งว่ารังสิตศูนย์หนึ่งลำลูกกาศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามหรือว่า บี เค เค ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามเนี่ยเวลาเรารีโมทเข้าไปอ๋อก็ง่ายละว่า เออ เรารีโมทถูกตัวหรือเปล่า ส่วนอันที่สามก็คือ time server ถามว่าทำไมเราต้องตั้ง time server เพราะว่า เมื่อเวลาเรามีปัญหาเนี่ยเรากลับมาดู log ย้อนหลังเนี่ย ถ้าเราไม่ตั้ง time server เราจะไม่รู้เลยว่า log ที่เราเห็นนั้นน่ะมันคือ log ที่เกิดขึ้น ตอนที่มีปัญหาจริง ๆ หรือเปล่า สมมติว่า user บอกว่า สิบโมงเนี่ยฉันใช้ฉันฉันเข้าเว็บนี้ไม่ได้เลย แต่พอ สิบเอ็ดโมงเนี่ย ฉันใช้ได้ละ ทีนี้เวลาเรากลับมาดู log ถ้าเวลาจริงเราก็แค่ฟิลเตอร์ว่าโอเค ฉันต้องการดู log ตั้งแต่ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงถูกไหมครับ ก็ก็จะง่ายขึ้นดีกว่ามานั่งดูเอ๊ะ มาเทียบกันว่าเออตอนนี้เวลาในเครื่องเรา สิบโมงแล้ว แต่เวลาใน firewall เนี่ยเฮ้ยมันเป็นตีสี่แล้ว log ที่เราดูเนี่ย เราจะไปดู สิบโมงของวันนี้ไม่ดูตรงไหนเนี่ย ถ้าเราไม่ตั้ง time server จะงงแน่นอน เอออันนี้ อันนี้ผมอยากอยากอยาก เอ่อให้ทุกคน จำไว้หน่อยหนึ่งเนาะเวลาเรากด start เนี่ย ปกติ lab ที่เราจะใช้เนี่ยครับเขาเรียกว่าตัว EVE-NG เป็นเป็น virtual lab ที่จำลองจำลอง การทำการทำงานของระบบ network ถามว่า เอ่อ มัน มันจำลองได้ขนาดไหน คือมันจำลองได้เหมือนจริง เพราะว่ามันคือการเอาเฟิร์มแวร์จริงๆ ซอฟต์แวร์จริงๆของของอุปกรณ์นั้นๆอ่ะมาทำงาน ฉะนั้นมันก็จะไม่ต่างกับอุปกรณ์จริงๆ มันอาจจะต่างกันแค่ physical เนาะ มันอาจจะแบบว่า physical มันอาจจะเรียกว่า WAN หนึ่ง WAN สอง แต่ว่า ตัวตัวตัวแลบมันอาจจะเรียกว่า แลนหนึ่งแลนสองแลนสามอะไรอย่างเงี้ยครับ คือมันจะมีความต่างกันอยู่นิดหน่อย แต่ว่ามันต่างไม่เยอะ แต่หลักการทำงานโดยรวมมันเหมือนกันทั้งหมด ทีนี้พอเรากด start เริ่มเริ่มที่ firewall แล้วเนี่ย firewall ถ้าถ้าอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันเด้งหน้าจอว่า ให้เปลี่ยน password เนี่ย แสดงว่าโอเค คุณใช้เฟิร์มแวร์ตั้งแต่ หกจุดสอง ขึ้นมาแล้ว เพราะว่ามันจะบังคับให้เปลี่ยน password ตามตามรูปที่สองนะ เราก็แค่เปลี่ยน password ไม่มีอะไรครับ อันนี้คือ command เนาะ ที่ที่เดี๋ยวใน lab ก็มีเดี๋ยวเดี๋ยวผมข้ามไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยไป เอ่อ ว่ากันใน lab ก็ พอ คือเราสามารถเอาเครื่องเรา เครื่อง local เรานะเครื่องเครื่องที่เป็น host นะครับ browse เข้าไปใน firewall แล้วก็ config ได้เลย พอ config เข้าไปแล้วก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ครับที่ที่เห็นมาเมื่อกี้ ครับ อันนี้จบละ มีมีคำถามไหมครับ ตรงส่วนนี้ใครใครมีคำถามถามได้เลยครับผม
เอ็น ดี พี นี่เราเซตที่ เอ ดี หรือว่าเซตที่ข้างนอก เช่น Navy หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เอ่อ ต้องถามเราก่อนว่าเราเชื่อใจเซิร์ฟเวอร์ข้างในเราหรือเปล่า แต่ตามหลักแล้ว ผม ผมมักจะเซตออกไปข้างนอกนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ข้างในของของบริษัทเราบางทีแบบว่าวัดมันมันอาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่มันมันอาจจะไม่ sync กับอินเทอร์เน็ตเนาะหรือไม่ sync กับทางเซิร์ฟเวอร์หรือมันหลุดเนี่ยเวลามันมันมันจะเริ่ม diff กันละ เริ่มห่างเริ่มไม่ตรงแล้วถ้าเราเอา firewall ไปถามว่าเอา firewall ไปไป sync กับเครื่องเซิร์ฟเวอร์ข้างในผิดไหมก็ไม่ผิดครับแต่ว่าเอาไป sync กับข้างนอกเนี่ยมันชัวร์กว่า
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ ท่านอื่นมีมีคำถามสงสัยไหมครับจากสไลด์ที่ผ่านมา
ครับครับอาจารย์ครับจะถามว่าไอ้ตัว
ครับ
cert ที่เป็น เอ็น เอส อี หนึ่งสองสามอันนี้มันมันไม่ได้เสียตังค์ถูกไหมครับ
ไม่เสียตังค์ครับ
ก็คือเราเข้าไปเข้าไป register แล้วก็ลงทะเบียนเรียนเลยถูกไหมครับ
ครับแบบ เรียนเลยครับพอพอเรียนเสร็จเนี่ยมันก็จะมีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าบทอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็มี
โอเค
session สุดท้ายให้เรากดสตาร์ททำแหละทำทำข้อสอบครับซึ่งเราก็สามารถ ย้อนกลับทำกี่กี่ครั้งก็ได้ ครั้งแรกอาจจะตกแล้วก็เออพยายามครั้งที่สองอะไรอย่างเงี้ยครับจนกว่าจะผ่านพอผ่านเสร็จก็จะได้ใบ certificate ว่าเราผ่านแล้วนะ ประมาณสิบสองชั่วโมงอะครับระบบมันจะ gen ใบ cert ให้
ครับขอบคุณครับ
ครับผม เอ่อท่านอื่นมีมี ใครมีคำถามไหมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามคนเปิดไมค์ดีกว่า ใครเปิดไมค์ไว้ผมถามคนนั้นดีกว่า
ถามถามมีคำถามอาจารย์ครับ
ครับผม
ที่บอกว่า Fortigate มันให้ฟรีมาเนี่ย มันสามารถ อัปเกรดหรือว่าอะไรได้ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ มีฟีเจอร์ใหม่ เวลาจะอัพเฟิร์มแวร์มันก็ให้ฟรีต่อใช่ไหมครับ
อัพเฟิร์มแวร์ฟรีครับไม่ไม่คิดตังค์ แต่แต่ตอนอัพเฟิร์มแวร์เนี่ยอ่ะเป็นเป็นเป็นคำถามที่ดีมาก ผมผมมีสไลด์ เราอาจจะมองข้ามบางอย่างคือเวอร์ชันเนาะ คือสำหรับผมเนี่ย จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็จะ Fortinet ก็จะมีเฟิร์มแวร์อย่างอย่างภาพที่เห็นนะครับ เช่น หกจุดศูนย์จุดหก อ่าเวลาเราอัพเฟิร์มแวร์ไปเนี่ย มันก็จะต้องอัพจาก หกจุดศูนย์จุดหก ไป หกจุดศูนย์จุดเจ็ด ถูกไหมครับ แล้วก็ หกจุดศูนย์จุดแปด หกจุดศูนย์จุดเก้า ไปเรื่อยๆ ทีเนี้ย การอัพเฟิร์มแวร์ของ Fortinet อ่ะ Fortinet บอกว่าเฮ้ย อย่างเงี้ย ถ้าตอนเนี้ยผมใช้เวอร์ชัน ห้าจุดสี่ อยู่อ่ะ ผมไม่รู้นะว่า firewall ผมอ่ะ มันอัพถึงเวอร์ชันเท่าไหร่ เช่นสมมุติว่า เรา firewall อัพถึงเวอร์ชัน หกจุดสี่ สมมุตินะครับ แสดงว่าผมต้องอัพจาก ห้าจุดศูนย์จุดศูนย์ เป็น ห้าจุดศูนย์จุดหนึ่ง การการอัพหนึ่งครั้งคือ restart หนึ่งครั้งนะครับ ห้าจุดศูนย์จุดสอง ห้าจุดศูนย์จุดสาม เราต้อง restart เกือบยี่สิบสี่รอบอะ คือสำหรับเป็นคือถ้าถ้ามองในมุมแอดมินนะคือคือเป็นเรื่องที่ลำบากมากเลยนะ กว่าที่จะเราขอใครสักคน down ระบบและเพื่ออัพเฟิร์มแวร์ถูกต้องไหมครับ Fortinet ก็เลยให้ tool tool มาหนึ่งเขาเรียกว่า upgrade to upgrade path ก็คือเราเราก็เข้าตามลิงก์นี้ครับ แล้วก็เราเราก็ไปเลือกว่าเราใช้ firewall รุ่นไหนอยู่ ตอนนี้เวอร์ชั่นของ firewall เราอะเวอร์ชันอะไร แล้วถ้าเราต้องการอัพไปเวอร์ชันสุดของ firewall ตัวเนี้ย เราจะต้องอัพไปกี่เวอร์ชัน หมายถึงข้าม step นะ อันนี้ผมผมพูดถึงการข้าม step การอัปเกรดนะ เนี้ย อ่าถ้าคุณจะไป หกจุดแปด ใช่ไหมคุณก็ไป หกจุดศูนย์จุดศูนย์ แล้วคุณก็ให้ หกจุดแปด เลย คุณไม่ต้องไปอัพ หกจุดศูนย์จุดเจ็ด ละอะไรเงี้ยครับ ทีเนี้ยมันก็จะลดการการ restart เครื่องของเรา ลดการลดชั่วโมงการอัปเกรด ของเราไปด้วย อันนี้ผมผมไม่แน่ใจว่าช่วย ช่วยในเรื่องที่ถามมาเมื่อกี้ไหม
ใช่ไหมครับ ถ้าเรามีเวอร์ชันเก่าๆ
เวอร์ชันเก่าๆอ่ะคนที่ใช้เวอร์ชันเก่าๆอ่ะผมผมผมจะเตือนไว้หน่อย คือว่า เวลาเปิดเคสอ่ะ Fortinet เขาจะไม่รับ ไม่รับเปิด คือเขารับเปิดนะ แต่เขาไม่ support เวลาเราเปิดเคสไปเมืองนอกใช่ไหมครับ อย่างตอนเนี้ย คนที่ใช้อย่างเวอร์ชันเก่าๆอย่างเวอร์ชันห้าอย่างเงี้ย ผมแนะนำนะ ถ้าอัปเกรดได้ก็อัปเกรด แต่ถ้าไม่อัปเกรดก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าวันหนึ่งเรามีปัญหาและต้องเปิดเคสไปเมืองนอก เขาไม่รับ เขาไม่รับแก้นะครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ คือปกติแล้วอ่ะถ้า firewall ไม่มีปัญหาเนาะเราคือเราอ่ะคือคือคือผมอ่ะจะไม่แนะนำให้ user หรือผู้ใช้อ่ะครับอัปเกรด คือปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ จนกว่าวันหนึ่งวันหนึ่งมันมีปัญหาขึ้นมา แล้วต้องเปิด tag ไปเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเวอร์ชันเก่าๆอ่ะเปิด tag ไปเมืองนอก สิ่งแรกที่ tag ตอบกลับมาคืออัปเกรดเวอร์ชันไปเป็นเวอร์ชันนี้แล้วจะ support ให้นะแล้วสุดท้ายเราก็ต้องต้องไปอัปเกรดให้ให้ให้ user แล้วก็เพื่อให้ tag support เวอร์ชันนั้น น่าจะเป็น หกจุดศูนย์ หกจุดศูนย์ น่าจะใครที่น่าจะเดือนนี้ก็เดือนหน้านี่แหละ จะจะหมดละ จะไม่ support ละ ก็อาจจะต้องเลื่อนไปเป็น หกจุดสอง กับ หกจุดสี่ แทน แต่ไม่รู้นะว่า firewall แต่ละคนที่ใช้อยู่อะ support ถึงเวอร์ชันนั้นหรือเปล่า บางบางรุ่นก็จะได้แค่หก หกจุดศูนย์ บางรุ่นก็จะได้ หกจุดสอง อันนี้ต้องไปเช็คจากหน้านี้ครับว่า firewall ที่เราใช้อยู่อะ support ถึงรุ่นไหน โอเคเอ้ยผมแถมอีกหน้าหนึ่ง บางทีอยากรู้ว่าที่เฟิร์มแวร์เวอร์ชันที่เราใช้อะค่า max ของแต่ละอันอะใช้อยู่อะเท่าไหร่ เช่นอยากรู้ว่า firewall ที่เราใช้เอ่อมีสร้าง policy ได้กี่ policy เนอะก็ก็ก็มาเลือกได้จากซอฟต์แวร์ตรงนี้แล้วก็เลือกโมเดล แล้วก็ไปไป search คำว่า policy เนอะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมขอย้อนกลับมานี้ อันนี้มันค่อนข้างมีประโยชน์ ประโยชน์มากสำหรับการเลือกรุ่น firewall ครับ อันนี้มีใครมีคำถามอีกไหมครับ เดี๋ยวจะเข้าแลบละติ๊กตอกติ๊กตอกพิยุทธพิยุทธมีคำถามไหม
ยังไม่มีครับผม
โอเคโอเคงั้นงั้นผมขออนุญาตเข้าแลบเข้าแลบเลยนะครับ โอเค ให้ทุกคน start lab ขึ้นมาเลยครับผม